วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดพามาดูอาชีพคนเลี้ยงเป็ด ตอนนี้คือกำลังปล่อยน้องออกไปในทุ่งนะครับเลี้ยงทั้งหมดในตัวครับ
ตอนนี้มีอยู่สี่ฝูงครับอยู่นี่ประมาณสี่พัน
อันนี้คือหนึ่งในสี่
ครับผมครับ
อันนี้คือไข่เป็ดนะครับเนาะ
ขาวจากภาคครับ
โอ้แมนหมดเลยตัวนี้
ครับครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับไข่เป็ดไล่ทุ่งเขามีวิธีการเลือกพื้นที่ในการเลี้ยงยังไงพี่
ก็เรื่องพื้นที่ที่เกี่ยวไหมเขาจะล้นเต็มดินเลยครับ
อ๋อ
แล้วพวกแมลงพวกเงี้ยงที่อยู่ผิวดินนะครับเขาจะกินให้เตียนหมดเลยตั้งปีนี้น้ำท่วมมันบ่ล่ะ
ครับ ครับ
รถเกี่ยวลงยากไม่รถเกี่ยวยำเข่าไว้ทาให้เป็ดกินหลาย
ครับ
เขาก็เอาเป็ดมาลงขอเจ้าของหน้าเพิ่นลงปล่อยหากินตามธรรมชาติดันไปกินอย่างเดียว
ปกติเขาปล่อยประมาณจังมงครับ
หกโมงครึ่งครับคนงานก็จะควบคุมดูแลปัญหาหลักของเป็ดหลักๆก็คือหมา
การให้อาหารของเป็ดล่ะครับให้บ่ได้ให้บ่
บ่มีเลยวิตามินนี่ยังบ่ได้ให้เลยครับเศร้ามากกับมาเก็บไข่แบบนี้แหละครับ
มันก็สิว่าไข่เป็นบ้อนเป็นบ้อนที่แล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เราขายยากบ่พี่
ขายง่ายครับมันถือผมส่งแผงอร่อยแม่ค้าไปต่อก็ง่ายแม่ค้าไปต่อเนี่ยเพิ่นไปขายร้อยยี่สิบบาทเพิ่นก็ขายง่ายขายร้อยยี่ดีกว่าเอาเงินไปปล่อยเงินกู้เด้
<laughs>
<laughs> ปล่อยเงินกู้ต้องมาปวดหัวนี่มันบ่
ครับถ้าสมมุติเลี้ยงในฟาร์มต้นทุนประมาณจักบาทครับ สี่พัน ตัวนี่
โอ้ สี่พันโตก็สิอยู่ประมาณสิบห้ากระสอบสอบละห้าร้อยเอ้าครับ
ครับ มื้อละ เจ็ดพันห้าร้อย แต่ว่าคันเอามาไล่ทุ่งจั่งซี้ล่ะครับ
ศูนย์บาทในฟาร์มเนี่ยกำไรนี่ไข่เนี่ยมันจะได้ใบละบาทแต่ถ้าเกิดออกทุ่งแบบเนี้ยเขาตีไปเลยตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ต้นทุนแค่คนงานกับค่ากับข้าวถ้าปล่อยทุ่งแบบนี้นี่หน้าปีเนี่ยเอาแค่สองเดือนห้าสิบหรือหกสิบมื้อพอแล้วครับ
ครับ อืม
มื้อละหมื่นเนี่ย
อืม ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดพามาดูอาชีพคนเลี้ยงเป็ดสร้างรายได้นะครับที่เห็นข้างล่างนี่ก็เป็นเป็ดไล่ทุ่งนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บไข่นะครับเดี๋ยวพาไปถามว่าเพิ่นมีการสร้างรายได้จากการเลี้ยงเป็ดยังไงไปดูกันครับ อ่ะพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวครับ
ผมชื่ออากาชัยมุนวานีนะครับหรือชื่อทอมครับอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
อื ม
เลี้ยงเป็ดไข่
เป็ดไข่เป็ดไล่ทุ่งได้ป่ะพี่
ครับผม ครับทั้งเป็ดสาวทั้งเป็ดอ่าไข่ไล่ทุ่งครับผม
อ๋อครับ
มีทั้งเป็ดสาวมีทั้งเป็ดไข่
ตอนนี้เฮ็ดเอียงครับกิจกรรมตอนนี้
กกำลังเก็บไข่ครับตอนเช้าครับผม
เก็บไข่เล่นวะอ๋อนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราถึงพามาสอบถามวิธีการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งหรือว่าการเลี้ยงเป็ดแบบ แบบนี้นะครับเลี้ยงจังไดนะครับ
ครับ ก็คือพื้นที่ที่เกี่ยวไม้ครับที่มีน้ำเขาก็เอาเป็ดมาลง
อืม ครับ ครับ
ครับขอเจ้าของหน้าเพิ่นลงส่วนมากจะเป็นที่ประจำ
อืม
ครับแล้วก็ปล่อยหากินตามธรรมชาติ
ครับผม
ดันไปกินอย่างเดียวเศร้ามากกับมาเก็บไข่แบบนี้แหละครับผลผลิตตอนเช้า
ตอนนี้คือกำลังกำลังเก็บเล่นวะ
กำลังเก็บเลยครับ
อ๋อครับก็สิปล่อยน้องออกไปตอนนี้นี่
นี่อีกอีกอยังไงก็ปล่อยแล้วครับ
อ๋อครับผมอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวก็ปล่อยออกไปหากินตามธรรมชาติ
เดี๋ยวสิมา สอบถามแล้วก็บอกกันไปนั่งคุยกันไปนั่ง
ได้ครับ
ครับผมเลี้ยงทั้งหมดตัวครับอยู่หลอกนี่
อ่าอยู่นี่ประมาณสี่พันครับ
ครับ
ผลผลิตมือหนึ่งกับประมาณเกือบร้อยแผง
อ๋อ
อยู่นี่แล้วก็จะมี ฝูงเป็ดสาวฝูงเป็ดน้อยแล้วเป็ดไข่มีผู้อีกฝูงหนึ่งตอนนี้มีอยู่สี่ฝูงครับ
ครับ ครับผม อันนี้คือหนึ่งในสี่
ครับผม
หนึ่งในสี่ฝูงนะครับท่านผู้ชม
เศร้ามากกับมีรายได้เลยครับเป็นรายได้รายวันรายได้ทุกวัน
เอาผ้าผ้าเพิ่งผ้าเพิ่ง
<laughs> นี่ครับ
อันนี้คือไข่เป็ดนะครับเนาะ
ขาวจากภาคครับ
โอ้ โอ้มาเบิ่งนี่ครับนี่ครับฝั่งนี่แม่นหมดเลยตัวนี้
ครับแม่นหมดเลยครับ
แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่อ่า
เก็บแล้ว
อ้ายๆเพิ่นเก็บไปแม่ๆเพิ่นเก็บไปเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่ค้าก็จะมารับ
ครับ
ช่วงเช้าแม่ค้าก็จะมารับแบบนี้เลย
อ๋ออันนี้อันนี้คือแม่ค้าบ่ครับ
ครับ แม่นครับผมแม่ค้าเอาเราไปขายไปทำกำไรต่อผู้ใดอยู่ใกล้จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็คือเขามาเอาได้เลย หรือจะโทรให้ไปส่งก็ได้ครับ
ก็คือได้ราคาหน้าฟาร์มเลย
แต่ราคาส่งครับราคาส่งครับ
ได้ราคาหน้าฟาร์มอ๋อ
ส่งให้ให้
ครับ
อ่าแม่ค้าอยู่ได้ ผมไปได้ก็พอแล้วครับเพราะว่าของมันมีทุกมือบ่อยากให้ค้าง
ครับ ครับ แล้วก็หมดซุมื้อเลยแม่นบ่
หมดทุกมือครับบ่เอาไว้เลย
มื้อหนึ่งจักแผงครับพี่เมื่อกี้
ตอนนี้ร้อยยี่สิบสามเมื่อวานร้อยยี่สิบสามมื้อนี้ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ร้อย ครับ
ครับ
อ๋ออ่ะปล่อยให้เบิ่งได้บ่
ได้ครับผมเดี๋ยวให้ปล่อยให้เบิ่ง
เอาไปเราไปเบิ่งเพิ่นปล่อยเป็ดครับ
ครับไอ้วัดไอ้วัด
มานะครับ
ไอ้วัดยางไปเลยไอ้วัดยางไปเลยไอ้วัดยางไปเลยยางยางไปยางไปไอ้วัดยางไปยางไปยางไป
เอาเลยปล่อยเลย อันนี้คือปล่อยน้องออกนะครับตอนนี้คือกำลังปล่อยน้องออกไปในในทุ่งนะครับครับโอ้โอ้บักยางมวนเลย <laughs> เฮ้ยปกติเขาปล่อยประมาณจักโมงครับ
หกโมงครึ่งครับบอก
หกโมงครึ่ง
ครับหกโมงครึ่งหรือหกโมงสิบห้ายี่สิบประมาณนี้แหละ
อ๋อ ครับ
ครับผม
ถ้าปล่อยช้าหรือปล่อยเร็วนั่นเป็นหยังพี่
ปล่อยซ่ามัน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 จะจิกไข่แตกครับ
อ๋อเริ่ม
ครับผม
เริ่มก่อกวนแล้ว
เริ่มหนครับผมเริ่มเริ่มอยากออกไปกินแล้วครับ
อ้าวเหรอเราปล่อยไปจั่งซี้เราแบบมีการควบคุมบ่ว่า
แม่นครับเดี๋ยวให้คนงานเนี่ยครับคนงานก็จะควบคุมดูแลเรื่อง
มันสิไปพื้นที่ใด อ๋อ
หลักๆก็คือหมา
ครับ
ครับผมกับตอนเข้าคอกเขาบ่หมดนะครับ
ครับเอาสี่พันตัวจั่งซี้แบบมันแบบมีแบบย่างเร่ร่อนไปทางอื่นบ่
มีครับปัญปัญหาหลักก็คือหายครับ
ครับ
ปัญหาหลักของเป็ดนี่คือหายเลย
เอาจั่งสมมุติว่าย่างไปไกลจั่งซี้เมื่อยบ่ย่างกลับนี่มีบ่
มีครับ
อ๋อเฮ็ดจั่งใดครับทีนี้
กา <laughs> ชาวบ้านก็ไล่เอาก็มีครับ
<chuckles>
ปัญหาหลักๆเลยครับ
อ๋อครับปัญหาหลักๆของการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งก็สิเป็น
หายหมากับหายครับหลักๆเลย <laughs> แม่นครับ
หมา ครับกับคนเอาหยิบ กับคนหยิบไป
แม่นครับ
แต่ก็มีซุมหนึ่งอั่นขาอ่อนอ่อนเนาะบ่ไปนำหมู่เนาะนี่เนาะ
อ่าพวกนี้พวกนี้เป็นเป็ดที่ที่บ่ค่อยแข็งแรงเราก็บ่อยากฆ่ากินแหมครับ
ครับ อืม
บ่ค่อยอยากเฮ็ดอิหยังมันเพราะเลี้ยงมาแล้วก็รักนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะมันสร้างรายได้ให้ทุกมื้อ
เป็ดที่เขาสิเอามาไล่ทุ่งหรือว่าแบบมาปล่อยจั่งซี้มันต้องเลี้ยงจักเดือนหรือว่าเลี้ยงจั่งใด
อ่าส่วนมากของผมเป็ดที่เฮ็ดไข่อะจะเป็นเป็ดรังสองต้นทุนมันจะถูก
ตั้งแต่จักเดือนครับ คำว่ารังสองนี่คือหยังพี่
อ่าเป็ดเคยเข้าฟาร์มมาแล้วเคยไข่ในฟาร์มมาแล้วไหมครับเคยไข่ในฟาร์มมาแล้วบัดนี้ต้นทุนมันจะเหลือครึ่งหนึ่งถ้าเป็ดเป็ดสาวเนี่ยจั่งผมขายอยู่ร้อยสี่สิบ
ครับ อ๋อครับ
ร้อยสี่สิบห้าจั่งซี้บ่ครับแต่เป็ดรังสองมันจะเหลือแค่เจ็ดสิบบาท
ครับ เป็ดพวกนี้คือ อั่น อยู่ใน อั่น อยู่ในฟาร์มมาแล้ว
อยู่ในฟาร์มมาแล้วเคยอยู่ในฟาร์มมาแล้ว
แต่ว่าอ๋อแล้วก็มาปล่อยจั่งซี้
ครับแล้วก็มาปล่อยไร่ทุ่ง
แล้ว การอยู่ในฟาร์มกับการอยู่ไร่ทุ่งนี่มัน
ก็ต้องปรับ
ต้นทุนหลายบ่
อ่า
ต่างกันหลายบ่ครับ
ในฟาร์มเนี่ยกำไรนี่ไข่เนี่ยมันจะได้ใบละบาทกับใบหนึ่งประมาณห้าหกสิบตังค์แต่ถ้าเกิดออกทุ่งแบบเนี้ยเราตีไปเท่าใดตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ต้นทุนแค่คนงานกับค่ากับข้าวครับ
อ๋อครับต้นทุนอาหารนี่แทบเป็นศูนย์เลยแม่นบ่ครับ
ฝูงหนึ่ง ศูนย์เลยครับบ่มีบ่มีบ่มีต้นทุนอาหารเลย
อ่าสมมุติจั่งซี้นะครับเนาะ
ครับ
ถ้าสมมุติเลี้ยงในฟาร์มต้นทุนประมาณจักบาทครับสี่พันตัวนี่
โอ้สี่พันโตตกไปเท่าใดสองร้อยห้าสิบต่อกระสอบเนาะ
ครับ
ก็สิอยู่ประมาณสิบห้ากระสอบ
ต่อมื้อบ่ครับหรือจั่งใด
ต่อมื้อครับ สอบเท่าไรสอบละห้าร้อยเอ้า
ป๊าด
รอไปเจ็ดพันห้า
เออ
ครับ
มื้อละเจ็ดพันห้า
ครับ
แต่ว่าคันเอามาไล่ทุ่งจั่งซี้ล่ะครับ
ศูนย์บาท
เป็นศูนย์บาท
มีแต่ค่ากับข้าวลูกน้องครับ
อืม อ่า สมมุติไอ้เมื่อกี้พี่ว่าเท่าใดก่อ ร้อยยี่สิบฟอง ถ้าสร้างเป็นเงิน ถ้าเอาไปขายเป็นเงินนี่เป็นประมาณจักบาท
ร้อยยี่สิบแผง
เออ ร้อยยี่สิบแผง
ก็ผม ผมส่งแผงละร้อย หมื่นสองครับ
ถ้า หมื่นสองแต่คันเอาไปเลี้ยงใน
ครับผม ประมาณ
อั่น ฟาร์มนี่ก็หายไปครึ่งหนึ่งเลยตั่วคัน
ครับ หายไปหลายครับ
อืมครับ
ในฟาร์มหายไปหลาย
แต่คันมาเลี้ยงในนี้ก็สิเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือได้หมดเนาะ
ครับ แม่นครับ
อืม
ก็ถ้าปล่อยทุ่งแบบนี้นี่ อ่า จะเอาประมาณช่วงหน้า นาปีเนี่ยเอาแค่สองเดือนห้าสิบหรือหกสิบมื้อพอแล้วครับ
ครับ อืม
มื้อละหมื่นเนี่ย
ครับ
ครับ
อืม
<laughs> คือเล็งเห็นแล้วครับ <laughs> เป็นไดไข่ขาวจากภาคกันเนาะครับ
<laughs> อ้าว เว้าแล้วเราไปย่างเก็บไข่ต่อนะครับ
<laughs> ครับ <laughs> มัน
เว้ากันไปนำคือเก่าหั้นล่ะ อันนี้คือน้องเป็นหยังนี่ครับนี่
อ่า อันนี้เจ็บขาครับเจ็บขาครับบางทีก็กินหอยหลายก็เปลี้ยครับ
เจ็บขาไปนำหมู่บ่ได้ อ๋อ ครับ แล้วเรื่องของโรค แล้วก็เรื่องของการดูแลในการไล่ทุ่งจั่งซี้มี
อ่าผมจะลงวัคซีน จะลงวัคซีนครับเพราะว่าแต่จั่งได้ขึ้นมานาปีเนี่ย
อืม ครับ
ขึ้นมานาปีเราลงวัคซีนดักเลย พอมาปล่อยนี่ก็บ่ค่อยมีปัญหาแล้วครับ
ครับผม มันก็สิมาไข่เป็น
แม่นครับ
บ่อนเป็นบ่อนซี้แหล้วเนาะครับเนาะอืม
แม่นครับเรารองฟางไว้ครับ
นี่นะครับมาเบิ่งครับ
เรารองฟางไว้ครับ รองฟางไว้
แต่ละตัวแต่ละแม่มันก็สิไข่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ
แม่นครับ แม่น
อืม แล้วคุณภาพการเลี้ยงไล่ทุ่งกับการเลี้ยงแบบ
อ่า
ใน ในฟาร์มนี่ต่างกันบ่ครับพี่
ผมบ่เน้นเรื่อง ถ้าถามว่าเรื่อง เน้นเรื่องคุณภาพไข่บ่ครับ
ครับ
เรื่องไข่แดงเรื่องหยังเราบ่เน้น
ขนาดจั่งซี้ไหม
อ่า ขนาดก็ถือว่า ถือว่าบ่ขี้ร้ายแม่นบ่ครับ
อืม
ครับ เราบ่เน้นคุณภาพ
ครับ
เราเน้นถูก
อืม
เพราะว่าเราขายในเกรดล่าง
ครับผม
เราบ่ไป ไปเน้นเกรดบนคือเขาเจ้า ก็คือเนี่ยครับ
ก็ คนที่ซื้อก็เข้าใจอยู่แล้วว่ามันเป็น
แม่นคนซื้อเข้าใจอยู่แล้วครับ เราส่ง เราส่งแม่ค้าแผงละร้อยครับเนี่ย
ครับ
ไข่จะบ่ยังเลย ครับบ่มีเหลือเลย
อืม
เนี่ยจั่งแม่ค้ามารับก็คือแผงละร้อย แผงละร้อยทุกคนเลยครับ จะบ่ค่อย
บ่ บ่ได้เลือกขนาด
บ่ บ่เลือกเลยครับบ่ได้เลือก
ครับ
เอาแต่ เอาแต่ เอาแต่จิ๋วออก
ครับ
ไข่ใบจิ๋วนี่คือคัดออก ก็จบแล้วครับ
อืม
ประมาณนี้ จะบ่มีเหลือเลย พ่อค้าแม่ค้าถ้าอยู่ใกล้ใกล้ร้อยเอ็ดนี่คือเข้ามาเอาได้เลย
ครับ ณ ปัจจุบันที่เราถ่ายนี่เราอยู่หม้องใดครับ
ตอนนี้เราอยู่อำเภอปทุมรัตต์
ปทุมรัตต์นะครับ
แม่นครับ เราอยู่ปทุม
อยู่ข้างข้างถนนเลยเนาะ อยู่ อยู่นี่จะประมาณจักมื้อครับพี่นี่
แม่นครับ อยู่ประมาณ
คาดว่า
น่าจะสิ้นปีครับ ถึงสิ้นปีนี้ล่ะถึงปีใหม่
อ๋อครับ
แล้วก็เข้าใกล้ใกล้บ้านก็พอแล้วครับ
ครับ นี่ได้แล้วครับหนึ่งแผง
นี่ อันนี้คือหนึ่งร้อยบาทนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ไข่เป็ดไล่ทุ่งหนึ่งร้อยบาทว่าซั่น
ครับ
เอาพี่ถือโชว์หน่อย <laughs> ครับผม เราขายยากบ่พี่จั่งซี้
ขายง่ายครับ มันถูก
มันถูกเนาะ
แม่ค้าไปต่อก็ง่าย
ครับ
ครับ แม่ค้าไปต่อนี่เพิ่นไปขายร้อยยี่สิบบาทเพิ่นก็ขายง่าย
ครับ
ขายร้อยยี่ดีกว่าเอาเงินไปปล่อยเงินกู้เดะ
<laughs>
<laughs> ปล่อยเงินกู้ต้องมาปวดหัวเดะแม่นบ่
ครับ
ครับ <laughs> อันนี้ซื้อไข่ไปขายได้กำไรแผงละยี่สิบบาท
เพราะว่า ต้นทางมันถูกเนาะ เวลาไปตลาดมันก็เลยขายง่าย
ครับ ผมถึงบอกไง ผมจะเน้นแค่ของถูกไว้ก่อนให้เกษตรกรหรือให้คนที่ซื้อไปกินน่ะได้กินของถูก
ครับ
เพิ่นก็สิบ่ไปขายแพง
ครับ
เพิ่นว่าหวังแผงละสิบบาทยี่สิบบาทเพิ่นก็ไป ไปง่ายไปง่ายเลยไหมครับ
อืมเพิ่นก็ไปง่ายคือกัน
แม่นครับ
แล้วการให้อาหารของเป็ดล่ะครับ
บ่มีครับ
ช่วงนั้นที่เอามาปล่อยในข้างในนี่ไหมให้บ่ได้ให้บ่อาหารเสริมสิมีบ่
บ่มีเลย บ่มีเลยครับ <chuckles>
บ่อาหารเสริมบ่มีอีก
บ่มีเลยครับ
บ่มีต้นทุนเลยตอน <chuckles>
บ่มีต้นทุนอีหลีครับวิตามินอิหยังบ่ได้ให้เลยครับ
ครับ
เพราะว่าผมเคยให้มาแล้วในช่วง
อืม
ในช่วงที่เรา อ่าวิตามินหมด
จั่ง ครับ
มันจะบ่ค่อยไข่ มันจะสะดุด
อืม
ก็เลยเฮ็ดแบบบ่ บ่ให้มันสะดุด
จั่งผมเคยไปหลายหลายหม้องเขาสิแบบมีน้ำสีแดงแดงเนาะวิตามินสีแดงแดงเนาะ
แม่นครับวิตามินครับ พอ พอแต่วิตามินหมดมื้อใดเนี่ย
อ๋อ
หรือเราลืมเอา ลืมเอามา หรือลูกน้องลืมให้
ครับ
มันจะสะดุด
สะดุดนี่คือจั่งใดครับพี่
ก็คือมันบ่ได้กินแล้วมันสะดุดอะครับ ไข่สะดุดลง ไข่ drop ลง
อ๋อ
ครับ ผมก็เลย
พี่ก็เลยบ่
บ่ให้หยังเลย
บ่ใช้เลย
แม่นครับ
แล้วผลมันต่างกันบ่ครับนี่
ก็ ก็ตามที่เห็นน่ะครับเนี่ย
ครับ
ครับ
อืม
ก็คือเราเลี้ยงแบบธรรมชาติก็ธรรมชาติไปเลยมันก็
ครับ
มันก็ได้ผลผลิตค่อนข้างโอเคอยู่ครับ
สี่พันตัว
ครับ
แผงร้อยยี่สิบกว่าแผงมันสิประมาณจักฟองพี่
ตอนนี้มันไข่มื้อหนึ่งอะประมาณ สามพัน กว่า
สามพันถัวเฉลี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แม่นบ่ครับ
ครับ อยู่ประมาณ
ฮอดบ่
เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ
อืม
ครับ
ครับ
ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
ครับผมอ้าวแล้วเราสิเลี้ยงไปโดนปานใดไอ้เขาจั่งสิแบบลดการไข่ลงซี้แหม
ทุ่งหมด
ครับ
ครับ ทุ่งเริ่มหมด หม้องหากินเริ่มน้อยลง ตอนนี้มันไปกินไกลแล้วเดะครับ
ครับ
พู้นเดะ ต้นตาลแล้วเดะ
อืม
ครับ เลยต้นตาลไปแล้วเดะไกลมากเลยเดะครับ
พู้นเดะครับ ทางพู้นนี่บักบักไกลเลยนะย่างพากันย่างไปเดี๋ยวผมเอาโดรนขึ้นให้เบิ่ง <chuckles>
<chuckles> ประมาณ ประมาณสองกิโลแล้วครับ ตอนนี้มันย่างไปกิน
ครับ
ถ้าทุ่งหมดเนี่ย ก็คือไข่ลดฮวบเลย
ครับ
ครับผม ก็ต้องย้าย
อืม
ครับ
แล้วเรามีวิธีการเลือกพื้นที่ในการเลี้ยงจั่งใดพี่
เลือกพื้นที่ ส่วนมากจะอยู่
ว่า
อยู่ใน ใน ในแอ่งเก่าเก่าที่เคยมาแอ่งน้ำที่สมบูรณ์น่ะครับ
ครับ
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 ที่มีหอยหลายหลาย มีข้าวหล่นหลายหลาย
อืม
จั่งปีเนี้ยน้ำท่วมแม่นบ่ล่ะ
ครับ
รถเกี่ยวลงยาก บัดนี้รถเกี่ยวยำข้าวไว้ท่าให้เป็ดกินหลาย <laughs> ครับ <chuckles>
อ่าสสมมุติผมบ่รู้เลยเนาะ
ครับ
ผมอยากเลือกผมสิเอาไปเลี้ยงอย่างหว่างร้อยตัวจั่งซี้ผมต้องเลือกพื้นที่ในการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งยังไง
ครับ ก็เรื่องพื้นที่ที่เกี่ยวใหม่ เน้นเกี่ยวใหม่แล้วมีน้ำเท่านี้ บ่ต้องไป บ่ต้องไปซีเรียสเรื่องอื่นเลย
อืมครับ
ขอแค่เกี่ยวใหม่แล้วมีน้ำ
เกี่ยวใหม่
ครับ
แล้วก็มีน้ำ
แล้วมีน้ำครับ ขอให้เป็นน้ำธรรมชาติ
ครับ
น้ำธรรมชาติจะดีกว่าน้ำสูบ
แล้วเขาหากินจั่งใดในการหากินพื้นที่เขา
ลองให้เปิดเบิ่งเด้อ เปิดเบิ่งแปลงที่เกี่ยวใหม่
ครับ
ข้าวจะหล่นเต็มดินเลยครับ
อ๋อ
แล้วพวกแมลงพวกอิหยังที่อยู่ อยู่ผิวดินน่ะครับ เขาจะกินให้เตียนหมดเลย
ครับ
ครับ ข้าวดีด ข้าวนก ครับ หรือข้าวที่
ครับ
ข้าวจ้าวข้าวหยังที่เราเกี่ยวข้าวเหนียวนั่นแหละที่เราเกี่ยวในแต่ละแปลงอะครับ
ครับ
มันจะหล่นเต็มดินเลย
มันมีอั่น
รถเกี่ยวเอาบ่หมดดอกครับ
มันมีอั่นเขาเอิ้นว่าจั่งใดวะวัชพืชนำอยู่หั้นนำแล้วก็มีพวกอั่นสัตว์
แม่นครับ ครับ
ที่เป็นระบบนิเวศของ
แม่นครับ
อาหารอยู่แล้ว
แม่น บ่มีเหลือเลยครับ
อ๋อครับ
มันเป็ดกินให้เรียบเลย
แสดงว่าอั่น ถ้าปล่อยไปพักหนึ่งมันก็สิเริ่มหมด เพราะว่ามันกินหมด
หมดครับ แม่นครับหมด
อ๋อครับ
ครับ
แล้วเราต้องย้ายบ่ครับทีนี้
ศั ศัตรูพืชนี่คือหมดแน่นอน ย้ายครับ เราก็ต้องย้ายไป
ย้าย
ไปเปลี่ยนหม้องไปเรื่อยเรื่อย
อืมครับ
ครับ
อ้าว แล้วสมมุติถ้าบ่แม่นฤดูที่แบบเกี่ยวข้าว เราสิไป
ย้ายลงภาคกลาง
ไปเลี้ยงไสครับ อ๋อ ไปภาคกลางอีก
ครับ เดี๋ยวก็ลงแล้วครับ มกรานี่ก็ลงไป
อ๋อ แสดงว่าพี่ก็เลี้ยงทั่วประเทศเลยเนาะซั้น
ก็ไปครับ ไปภาคกลางก็ไปครับ
ครับ
ภาคเหนือก็ไป
อ้าว ทีนี้เราไปดีลเพิ่นจั่งใดครับ
ก็รู้จักกันครับ ส่วนมากจะไปตาม
อ๋อ
ตามหม้องที่เคยไปอะครับ
ก่อนสิรู้จักกันจั่งซี้แหม เราไปดีลกันจั่งใด
ก็ วงการเป็ดเนาะครับ มันก็ <laughs> ในประเทศรู้จักกันหมดอยู่แล้วครับ
<laughs>
วงการเป็ดเนี่ย
อ๋อครับ
ครับ รู้จักผมอยู่แล้ว
ครับ
ก็ขอกันไปจั่งซี้ครับ
อืม
ครับ
ครับ
ก็บ่มีแนวยาก
แต่เราต้องเสียเงินให้เพิ่นบ่ครับ หรือว่าจั่งใด
ส่วนมากจะแจกไข่ครับ ก็คือจั่งพ่อ
อ๋อ
พ่อคนหนึ่งเพิ่นก็ เจ้าของนาเพิ่นก็มาเอาไข่ยามมื้อเช้า
ครับ
คือ คือจะรู้กันอยู่แล้วครับว่า อ่า เช้าเนี่ยไข่จะเหลืออยู่แล้วครับ เราก็แจกเพิ่นเลยเจ้าของนา
อ๋อ ก็คือ อั่น
ครับ อันนี้อันนี้คุณพ่อกับคุณแม่เพิ่นรับไปขายครับ
เอาเป็ด
กำลังสิเอาไปขาย
อืม เอาไปเว้านำเพิ่น
<laughs>
เพิ่นมาท่าพี่บ่รึจั่งใด
บ่แบ่งครับ บ่แบ่ง <laughs>
<laughs> เออ ย่างไปเบิ่งพู้น แม่เลาเก็บไว้บักหลายเดะ มา มาพี้ไหม
ครับ
คือบ่ใส่แผงพ้อ
เพิ่นขี้คร้านเอามาส่ง
อ๋อ เอาง่ายง่ายจั่งซี้เลยเนาะ เป็นมาจั่งใดคือมาเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งพี่ แต่ก่อนเฮ็ดอิหยังครับ
เริ่มแรกผมก็เฮ็ดเป็ดเนื้อส่งออก
ครับ
ครับ ส่งออกไปลาว ทุกมื้อนี้มาเห็นว่าเป็ดไข่เนี่ย ตรงที่ปลดออกน่ะ
ครับ
มันบ่มีหม้องไป
อืม
ครับ ไปเชือดก็ได้ราคาถูก ผมก็เลยมาปล่อยไร่ทุ่ง
ครับ
ปล่อยไร่ทุ่งมันก็กลับคืนมาไข่คือเก่า ก็เลยเห็นว่ามันมีรายได้ทุกเช้า
อืม
ก็เลยเฮ็ด เฮ็ดหลายขึ้นหลายขึ้นครับ
ครับ
เป็ดบาบารี่ส่งออกก็คือส่ง ส่งแต่ลูกเป็ดข้ามแล้ว บ่เอาเป็ดเนื้อข้าม
ครับ อืม
ก็จั่งมื้ออื่น มื้ออื่นก็ข้ามรถหนึ่งครับลูกเป็ดบาบารี่เนี่ย
ครับ อ้าว แสดงว่าพี่ก็มีเทิงการขาย
เป็ดเนื้อ
เป็ดเนื้อนำ
ครับ ข้ามไปนครหลวงเวียงจันทน์ คือข้ามทุก
ครับ
ทุกวันศุกร์จะข้าม
แล้วก็เลี้ยงแบบไล่ทุ่งนำ
ครับ ไร่ทุ่งนำ อยู่บ้านเป็นโรงฟักนำ
อ๋อโอ๊ย
ครับ
ครบวงจรเลยตั่วซั้น
อยู่บ้านนี่คือเป็นโรงฟักเป็ดเนื้อ
ครับ
ครับ ส่งออก น่าจะเคยเห็นผมมั้ง
เคยเห็นอยู่ครับ เคยเห็นเคยเห็นใน
ครับผมน่าจะเคยเห็น
อั่นใน Facebook ในหยังครับ
ครับ เพราะเป็ด
อันนั้นอันนั้น อันนั้นก็อยากเบิ่งคือกัน
ครับผม
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแต่ว่าในคลิปคลิปอื่นนะ
เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งไปเบิ่งมื้อนี้ไปเบิ่งเป็ดสาวก่อน
<laughs>
<laughs> เป็ดเนื้อนี่คือยอมรับว่าส่งออกอย่างเดียว
อืม
ครับ ระวังอั่นเพจปลอมเด้อครับ ของผมจะบ่มีขายในไทยเด้อเป็ดเนื้อ
ครับ
ครับ ระวังเพจปลอมแล้วก็โทรอย่างเดียวของผมเนี่ยจะบ่ค่อย
ครับผม
มีเวลาได้ตอบแชตตอบหยัง แล้วก็ค้าขายบ่มีมัดจำมัดเจิมก่อน
ครับ
บ่มีต้องจ่ายก่อน บ่ต้องโอนมา <laughs> ครับผม
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเลี้ยงเป็ดอย่างเดียว
ครับผม
ชีวิตนี่อยู่กับเป็ดเลยแม่นบ่พี่
ก็กับงานนำ
<laughs>
งานหลวงนำ
ครับผม
เนาะ เพราะว่าต้องอยู่กับไทบ้านนำ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเป็ดแล้วกันครับ
<laughs> พอสมควรอยู่ครับเรื่องเป็ดเนี่ยเทิงเป็ดเนื้อเป็ดไข่
ครับผม แล้วได้อิหยังจากเป็ดพี่ เลี้ยงมาหลายหลายปีนี่
ได้อิหยังจากเป็ดติครับ มัน มันตื่นมามันมีความสุขแล้วแหมครับ
ครับ
เพราะทุกคนตื่นมาก็หาเงินเนาะ
ครับ
มันจะเช้ามาเห็นจั่งซี้มันก็ได้แล้วแหม
หนึ่งคือได้เงินแล้วอะ ได้ได้ไข่
แม่นครับ
ได้ขาย
ครับ
ได้เงิน
มีความสุขนำ เวลาผมอยู่กับไทบ้านเนาะ
ครับ
เรือนใดเพิ่นบ่มีแนวกินน่ะ
อืม
ผมบอกเขามาเอาเลย
ครับ
ในเขตเทศบาลผมอะ
ช่วยเหลือสังคมได้นำ
แม่นครับ
ครับ
คือของเราได้มาฟรีฟรี
ครับ
ถือว่าฟรีเลยล่ะ
อืม
ครับผม
ตื่นมาเห็นโลด
ตื่นมาเห็นเลยครับ
ขาวเลย
ขาวจากผากเลยครับผม
<chuckles> ครับ
ก็มันจั่งใดมันเฮ็ด มันเฮ็ดให้เราอยากได้หยังเราก็พอได้ทุกอย่างครับ
ครับ ถ้าอยากขอบคุณเป็ดสักประโยคหนึ่งอยากว่าจั่งใดพี่
แม่น คือมัน มันเปลี่ยนชีวิตให้ผมได้แหม
ครับ
เปลี่ยนชีวิตให้ผมได้ทุกอย่างเลย เทิงตำแหน่งหน้าที่การงานก็มาจากเป็ด บ่มีเป็ดผมก็คือบ่มีมื้อนี้
เป็ดนี่เฮ็ดให้คนรู้จักเราหลายขึ้น
แม่นครับ
ครับ
แล้วก็เฮ็ดให้คนรู้จักเราหลายขึ้นนำ
ท่านผู้ชมที่เบิ่งอยู่อยากมาศึกษาเรียนรู้วิธีการเลี้ยง เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งกับพี่ หรือว่าอยากมา
โทรมาก่อน
ซื้อพันธุ์หรือว่าซื้อเป็ดเนี่ยติดต่อช่องทางใดครับ
ครับแม่น ก็โทรมา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เบอร์เดียว
ครับ
ครับ เบอร์เดียว แล้วก็ช่องทางผ่านทางเฟซกับทางเพจเนาะ
ครับผม
เฟซก็ อ่า อรรคชัยฟาร์มนะครับ
อ่า เดี๋ยวผมขึ้นให้ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่แบ่งปันเทคนิคการเลี้ยงเป็ดแล้วก็พาชมในการเลี้ยงเป็ดนะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม